สวัสดีค่ะ พบกับอ้อนะคะที่อีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะ วันนี้มารีวิวนะคะไลฟ์สดกันในศูนย์บริการนะคะ ในช่วงเที่ยงวันนี้อ้อจะพามาชมรถค่ะ เป็น Mu-X นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีค่ะ คันนี้นะคะตัวเริ่มต้นเลยนะคะ เป็นตัว Active ค่ะ นี่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ สวัสดีวันไหว้ของใครหลายๆคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะเอ้ยปีใหม่จีนนะคะ ตรุษจีนนะคะ อ่าวันนี้ใครไหว้นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ ตลอดทั้งปีเลย ก็ใกล้จะบ่ายแล้วนะคะพอดีเพิ่งจะเตรียมรถเสร็จก็เลยมารีวิวหน่อยนะคะ ก็มีทยอยส่งมอบอีกหลายคันนะคะ วันนี้คันนี้นะคะก็เพิ่งจะมาส่งที่โชว์รูมเมื่อเช้านี่เองนะคะ ก็ออก็เลยขอถือโอกาสพามาชมก่อนก็แล้วกันนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นค่ะของ Mu-X นะคะ คันนี้ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะคะ ในรุ่น Active ก็คือตัวเริ่มต้นตัวแรกนั่นเองนะคะของรุ่น Mu-X นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะคะ มีสีเดียวแค่สีบรอนซ์เงินนะคะ นี่จะมีสีเดียวแค่สีบรอนซ์เงินเท่านั้นนะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำแล้วก็สีเทานะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ในรุ่นที่เป็น Active นะคะ ตัวเริ่มต้นเลยรุ่นแรกนั่นเองนะคะ ไฟด้านหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ นี่ อันนี้ในรูปโฉมของด้านหน้านะคะ พามาให้ชมกันก่อนเลยนะคะ สดๆร้อนๆมาส่งเมื่อเช้า อ่า ด้านบนนะคะ ด้านบนตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ กันรอย ติดตั้งไว้กันรอยนะคะ นี่ยังไม่ได้แกะ สีจริงๆจะอยู่ด้านข้างนะคะ คือสีบรอนซ์ นี่เลย ตัวล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กค่ะ เป็นของดันลอปนะคะ ดันลอปนะคะ นี่ สียาง สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ คันนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด นี่ลวดลายของล้อแม็กนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู ตัวบันไดข้างจะเป็นสีดำนะคะ โทนสีดำ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างนะคะ สีส้ม แล้วก็กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนี่นะคะ นี่เลย ให้ดูรอบๆคันกันนะคะ ภายนอกในส่วนของภายนอก ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้มีสปอยเลอร์มาให้นะคะ นี่เลย ไฟเบรกนะคะ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นไฟท้ายนะคะ ไฟท้าย ตัวเปิดนะคะ ตัวนี้จะไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ ในรุ่นนี้ อ่า จะไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ จะไม่มีระบบ อ่า ป้องกันประตูหนีบนะคะ ในรุ่นนี้ แต่ว่าเบาะจะเป็นสามตอนเหมือนกันนะคะ พับราบได้เหมือนกัน นี่นะคะ มีแอร์ทุกแถวเลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟด้านในนะคะ ด้านหลัง ตัวนี้มีไฟด้วยนะคะ ให้ความสว่าง อ่า นี่นะคะ ไฟให้ความสว่างเปิดปิดได้นะคะ แล้วก็จะมีช่องตัวนี้ไว้สำหรับชาร์จแบตสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตะขอเกี่ยวซ้ายขวา มีให้นะคะ ไว้ขึงตะขอ แล้วก็ในจุดตรงนี้นะคะ ถุงเครื่องมือกับแม่แรงค่ะ มีเก็บอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ฝั่งด้านขวาของตัวรถ นี่นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้นะคะ อ่า กรณีที่ดึงฝาถังน้ำมันเปิดไม่ได้นะคะ กรณีฉุกเฉินเราสามารถเปิดแล้วก็ดึงเชือกจากตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวเริ่มต้นค่ะ ตัว Active นะคะ มีสีเดียวนะคะ สีบรอนซ์เงิน นี่ค่ะ มาดูด้านในกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านใน แผงข้างประตูนะคะ ตัวนี้จะเป็นโทนสีดำ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้านะคะ ผ้าสีดำ นี่ แล้วก็ตัวกระจกก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ มีตัวปรับกระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ไฟด้านหน้าปรับสูงต่ำได้นะคะ ตัวที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์ นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มควบคุมแอร์ด้านหลัง กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ กุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ มาดูมาตรวัดที่หน้าปัดกันนี่นะคะ นี่ในรุ่นตัว Active นะคะ ตัวเริ่มต้น เครื่องเล่นวิทยุแบบ สอง ดีนะคะ ซี ดี เอ็ม พี สาม นี่เล่นได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ ในส่วนของระบบแอร์นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ นี่นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้แบบอิเล็กทรอนิกส์ใช้ได้สองระบบนะคะ เป็นทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ได้ด้วย แล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ ระบบ อี เอส พี ที ซี เอส มีมาให้ เอช เอส เอ เอช ดี ซี มีมาให้นะคะ ช่วยเบรกกรณีขึ้นลงทางชัน มีให้ แล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ เบรกมือเบรกโฮไฟฟ้าด้วยนะคะ ในรุ่นที่เป็น Active เห็นไหมคะ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แอร์แบ็กซ้ายขวา ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี แล้วก็ บี เอ นะคะ มีมาให้ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ เบาะตอนนี้ปรับสูงต่ำได้ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เป็นตัวเบาะผ้าสีดำ นี่นะคะ ทั้งหมดเลย มาดูห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ในส่วนของห้องห้องโดยสารด้านหลัง นี่ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอน กลางวันนะคะ วันนี้มาในช่วงกลางวันเนาะ อ่า ตรงนี้นะคะ มีที่ชาร์จแบตสำหรับผู้โดยสารแถวสองด้วยนะคะ อ่า มีทุกจุดเลยนะคะ ด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ด้านหลัง เพดานนะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะ มีแอร์ให้ทุกแถวเลย นี่ แล้วก็ไฟในเก๋งนะคะ มีให้ อันนี้จะเป็นตัวปรับแอร์นะคะ ปรับแรงลม ตอนนี้ก็สามารถพับพับราบได้นะคะ ทั้งแถวสองแล้วก็แถวสามเลยนะคะ นี่ ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ นี่ คนตัวใหญ่ก็สามารถนั่งเบาะแถวสามได้นะคะ พื้นที่ด้านบนศีรษะนี่เหลืออีกเยอะเลย จะปรับราบก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีผู้โดยสาร นี่ คันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพันบาทนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ออปชั่นก็ถือว่าเยอะนะคะ ในรุ่นที่เป็นตัวเริ่มต้นตัวแรกนะคะ Active ก็มีออปชั่นมาให้เยอะเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ แล้วก็มีไฟ Welcome Home ด้วยนะคะ ดับอัตโนมัตินะคะ กรณีที่เราดับเครื่องแล้วก็เดินเข้าบ้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟส่องสว่างนำทางให้เข้าบ้านก่อนนะคะ แล้วก็จะดับลงไปเองอัตโนมัตินะคะ เรียกว่าไฟ Welcome Home ตัวนี้ก็มีให้ กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มีให้นะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี แล้วก็ บี เอ นะคะ มาพร้อมกับ Airbag คู่หน้า ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ อี เอส ซี ที ซี เอส นะคะ ระบบควบคุมการทรงตัว ป้องกันการลื่นไถลตัวนี้ก็มีให้นะคะ เอช เอส เอ เอช ดี ซี ตัวนี้ก็ขึ้นลงทางชันนะคะ รถไหลตัวนี้ก็จะช่วยเบรกนะคะ หน่วงเวลาให้ก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าไม่น้อยหน้าเลยทีเดียวนะคะสำหรับในรุ่น Active ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ของรถครอบครัวนะคะ ตัวใหม่นะคะ โมเดลใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จะมีหลายรุ่นนะ Active นะคะ Luxury อ่า Elegant นะคะ แล้วก็ Ultimate นะคะ มีให้เลือกหลายตัว คันนี้เป็นตัว Active นะคะ ตัวเริ่มต้นตัวแรกเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ใช้ได้สองระบบทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้เลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ นะคะ แล้วก็ ไอ ดี Line เอ โอ อาร์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ สวัสดียามยามเที่ยงนะคะ ใครที่ทานข้าวเสร็จแล้วก็มาชมรถนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้อ้อด้วยกันแล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจในการทำงาน วันนี้รถเพิ่งมาส่งนะคะ ก็เลยเออนึกถึงแฟนเพจนะคะ ก็พามาชมก่อนละกัน เพราะรุ่นนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยนะคะ ก็เลยเอารถมารีวิวให้รับชมกันนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพันบาทนะคะ ใครสนใจ Mu-X นะคะ ก็ อ่าฝากด้วยกันแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นรุ่น Active นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอ้อจะมีส่งมอบนะคะ ในวันจันทร์อีกคันหนึ่งนะคะ วันเสาร์หน้าจะได้รีวิวให้ก็เป็นตัวท็อปนะคะ Ultimate อ่าบางท่านอาจจะเคยเห็นไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่า Active ก็จะเป็นส่วนน้อยนะคะ ก็เลยเอามารีวิวให้รับชมกัน เนาะก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ามีญาติพี่น้องสนใจก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ออกไปด้วยนะคะ ถ้ามีลูกค้าจากโพสต์ที่เราแชร์ไปตอนนี้อ้อก็มีค่าแนะนำให้ด้วยเนาะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ในไลฟ์สดแล้วก็รับชมย้อนหลังด้วยนะคะตรุษจีนนี้ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ ปังๆกันทั้งปีเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ